รอดพี่บันนี้
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอีสานจะพา
ป่าหลายคุบกบ คือว่าทายไว้แน่ลูก
ไปเก็บเห็ดผึ้งคือเก่าแหละจ้า อันนี้คลิป
กบนะ
ต่อจากเมื่อวานจ้าพี่น้อง
โอ้ยป่า
เดี๋ยวให้ไปลุ้นกันจ้าพี่น้อง
สุดๆเลยอ่ะ
ไปจ้าไปเก็บเห็ดผึ้งหวานกันจ้าพี่น้องหลายหลายพี่น้อง
ป่างามงาม
สองเลขสาม
โอ้ยตามูเลยหนูเห็นไหม
ตะมูตะมีเนาะ
อ๋อนี่ไงพี่ไพเนี่ย
เดี๋ยวแผนกเก็บจะไปละ
เนี่ยอ่ะฮะ
ถ่ายวิดีโอก่อนแผนกเก็บโอ้ยกบเลยเหรอ
โอ้อืมพี่น้องอู้นี่ดอกหนึงนี่
น้องเล็กนี่ไหมสองดอกเล็กกำลังขึ้นเห็นบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยเบิ่งพี่น้องอ่ะโอ้ยพุ่นพุ่น
เบิ้งน้องเล็ก มันกำลังขึ้นเห็นบ่
เออว่ะโอ้
อืมขันเท้ามาบ่ท่านกะนี่เบิ่ง
อือฮะ
กำลังงามเลยเนี่ย
จ้ะอืมรู้สึกว่าจะดอกหนึ่งนะเนี่ย แต่ว่าสวยมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
ป่าอุดมสมบูรณ์มาก
อือหือพี่น้อง
พี่ไม่ต้องทำอะไรหรอกพี่ตัดแต่ขาอย่างเดียว
เนี่ย นี่
มีคนหาแผนกหาอุ้ยสูก็อวบใช่ดูนี่
เอามาตัดขาแผนก
ตายตายตาย แผนกตัดขา เบิ้งหน่อยละหึ
พุ่นนะ
งามบ่อู้มีแต่อวบ
อุ๋งปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย ดูอุ้ยอ่อนซ้อนคัก
ป๊าดตะปุตะปิอุ
สามแฝด้
ยดูดิ
สามแฝดจ้า
ลูกแฝดน้องเล็ก
อืม
เออดูลูกแฝด
โอ้ยนี่ดอกหนึ่งจะแมนเด้อ
อืม
โอ้
คอยจะแมนหมานคักมือนี่
ย โอ้ย
อะ
ก็ตาดีแท้
จะแมน
โอ้ย เบิง
ตากินเห็ดอีหลีวะนางงาม
อืม เบิงกำลังกินเลยตุปุติปิ
จ้ะ
ป๊าดงามจริง
งามมากเลยเนาะพี่น้องดู
ๆ
อ๋อ
แล้วมันขาแข็งด้วยนะก้อยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไปในกลุ่มบอกไหนไหนไหนบอกว่ายกเลิกไงทำไมจะมาขึ้นกลางทางขนาดนี้ งามมากเลย อู้ดูเสียงความสดของมัน
พุชเลย
พุชว่ะ
อือฮึ
เวลาเห็ดเยอะๆลืมใส่หอดถุงมือพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมมันตื่นเต้น ดูขาค่ะ ความอวบ เนี่ย มันขึ้นกลางทางเลยนะน้องเล็กว้ายดูดิ
นู่นนู่นนู่น
เนี่ย
น่ะเห็นไหมสามดอกเลยนะ
ป๊าดนี่อีกอีกอีกดอกหนึ่ง
น่ะ
ป๊าดโถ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 น้องเล็กดูดิ
มันออกข้างทางเลยเนาะพี่เนาะ
มันออกกลางทางเลยเบิงมันขึ้นหลายทีเดียวน้องเล็กเบิง
เออตามูตามีเลยป่ะสิ
คันฟ้าวแล้วก็ลืมอู้ดูขาป๊า
อืมสุดยอดเลย
ด ตายตายตายอืมเดี๋ยวพอเราเราจะตัดขาไว้ที่นี่เออก็ฝังมันเอาไว้
อ่า
มันหลายอีหลีป๊าด
งามเนาะขาแข็งขนาดเลยเนาะพี่เนาะพูนทางพุ่นดอกหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น
ขาแข็งมาก มีความสุขสุดๆจ้ะมันมีอยู่บ่
เดี๋ยวน้องสิพาไปเมืองฟังทางพุ่นเด้อพี่เด้ออ่าโอเคมีอ่าอืมอันนี้ก็สวยนะอ่า
ฮะ อืมเห็นไหมอ่ะมีดอกเดียวเหรอ อ่ะอืมก็น่ารักอยู่อ่ะกำลังกิน
เออ
ดูดิ
เอาล่วงล่วง
เอามันก็ขึ้นยังสิเห็ดเบิง
โอ้นี่มีแต่เชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดู
น่าเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมสามสี่ดอกเลยเนี่ย
อืมนี่เปิดวิดีโอไว้นะเนี่ย
อืม อืม
อ่ะตัดเลย
อืมอุ้ยขาวจั๊วเลยน้องเด็กเลย
อ่ะ
อืมเดี๋ยวพี่จะฝังไว้
อืมดูพี่ไผ่ดู ดู
โอ้ยเชื้อเห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะก้อย
อืมอ้ายตายแล้วสวยด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องดูโมเมนต์มันมุดอยู่นี่ติ เนี่ย โอ้ยขาหักคอหัก เฮ้ยโอ้ยตายแล้วพี่น้องโอ้
มันกำลังขึ้น ปาดที่ทู
ย
มันนี่หยังอยู่นี่
อันมันเห็นบอลนั้นวิดีโอเอาเอาไหม
เห็นจ้าเห็นค่ะ
พี่พี่ถือกล่องดู
ป้าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะน้องเล็กปาดที่ทูใหญ่ใหญ่ฮักเด้อ
อือหื
อือหือแม่เจ้า
อสุดยอดเลย
แม่เจ้า
ขาวอวบงามขนาดนั้นคอยลุยคันโอเค
ป้าดงามจริง ๆ
นี่
ขอถ่ายใกล้ ๆ หน่อยสิ โอ้ย
ตัวนี้
โอ้มีอีกเหรอ
อืม
โอ้ยกำลังโผล่เห็นไหมน้องเล็ก เห็นไหม
เอออือหือ
อุ้ยถ้าเราดูไม่ดีมันจะเหยียบเลยนะเนี่ยน้องเล็กเนาะ
อ่าฮะ
ดูดิกำลังตุปุติปิ โอ้ยตายละ
อือหือแต่ว่าดอกนี้มันบ่แม่นมันสิเฒ่าแล้วติเฒ่าบ่อุบาทขาลึกเทว่าอุบาทอิโธ่ แน่นบ่ แม่นป้าดพี่น้อง ใส่มา ดูอืมโอเค
อืมดูน้องเล็ก มีแต่ขาอวบๆใหญ่ๆเนาะ
อืมสุดยอดเลย
สุดๆเลย เนี่ยอุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งสองดอก
ก็นี่ไงนี่แหละเจอกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวกำลังหนาหัก
เออ นี่ไงพี่ไพนี่ดอกเนี่ย อ๋อแต่ดอกนี้มันไอ้นี่แล้วนะพี่ไพดู
นี่นะ
อืม
กำลังโอเปาะเอแปะอะ
เนี่ยเห็นไหม
เออเอาหมดนี่แหละเดี๋ยวมันก็เกลี่ย
โอ้ยพี่ไพเดินผ่านมาทำไมน่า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 สองดอกน่ะ
ไหน ห่วย โอ้ยตา
แสดงว่าเขาอาจจะทานมาหลายเลยเนาะ
โอ้ยนั่นไงดอกหนึ่งน่ะ
สีเหมือนใบใหม่เลยอ่ะ
มันสีเหมือนใบไม้
เนี่ยนี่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 ข้างๆกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ยิ่งตาก็บอดสีเออ
เนี่ยเห็นไหม
ตาก็บอดสีซะด้วย
เนี่ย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 
สีเหมือนกันอ้าวดอกนี่นั่นตาเริ่มกินเห็ดแล้วเห็นบ่
เออ ตาเริ่มกินเห็ด
อ่ะแต่ว่าวิดีโออันเปิดไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทางนี้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยตัด
อันนี้นี่นี่วิดีโอทั้งนี้นะ
ปาดนะนางเล็กนะเก็บนั้นมาด้วยนะน่ะ
จ้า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 
เห็นไหมกำลังตะปุตะปิ
เห็นเห็นเห็น
โอ้ยสูขึ้นหลายเถอะเดี๋ยวนี้อืม
เอาปิดมาสินี่เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
จ้าพี่น้องจั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสานพลัดถิ่นช่องน้อยๆของสาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า